รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมขจรศักดิ์บำรุงสิมั่นครับตอนนี้ทำงานสอนหนังสือครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับสำหรับเรื่องของการเป่ายิงฉุบเนี่ยผมคิดว่าหลักๆเลยก็เป็นเรื่องของดวงฮะ แต่ว่าอาจจะมีทฤษฎีอาจจะมีสถิติก็แล้วแต่ แต่ละคนครับถ้าได้หนึ่งล้าน ผมก็จะเอาไปให้กับทางบ้านทางครอบครัวครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปเป็นทุนการศึกษาเรียนต่อระดับปริญญาเอกนะครับ
ตอนรับเข้าสู่รายการเป๋ายิ้งฉุบเงินล้านเรายังอยู่กับอาจารย์หอผู้มีมุกพิสดารและแพรวพราวจากตอนที่แล้วนะครับอาจารย์หอได้ยุติเกมที่ยืดเยื้อโดยการตัดสินใจใช้ตัวช่วยเพื่อตัดปัญหาการเสมอติดต่อกันถึงห้าครั้งมาได้แต่ก็มีวายต้องมาเจอกับพิชฆาตแจ็คผู้ลวงโลกของเราสับขาหลอกจนต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปอาจารย์หอจะจัดการกับเพชฌฆาตแจ็คอย่างไรและจะได้เงินรางวัลไปมากน้อยแค่ไหนติดตามชมกันเลย
ค้อนใช่ไหมฮะ
เห็นอาจารย์มาแล้ว เลย อาจารย์จะออกอะไรดีกว่า
นี่ฮะ
อ่า
ผมจะได้
ออกอะไรดีออกมีดได้ไหม
ออกมีด นี่คือแนวแค้น
อ่า
อาจารย์เริ่มแค้น
อ่า พร้อมนะฮะ
ได้เลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นเงิน สองพันบาท
สองพันบาท
กรรมการ
ประจำที่ครับ
เหลือตัวช่วยเดียวนะฮะ
ครับ
จะออกกระดาษนะ
ได้เลยครับ
อาจารย์แพ้ไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
เห็นลักษณะ
ใช้ฮะ
คู่ต่อสู้อย่างนี้ก็ต้อง
ต้องใช้
ตัดอาวุธครับ
นั่นแน่อันแน่เริ่มเริ่มหวั่นแน่
ทำเสียงทำหน้าแบบนี้นะครับอาจารย์ฮอออกมีดคงจะยังไม่สะใจฮะต้องมีไม้แบบสายฟ้ามารูดหน้าคุณแจ็คสักทีน่าจะดีเหมือนกันนะ
ในเมื่อสักครู่นี้ค้อนทำให้ผมแพ้เพราะฉะนั้นผมตัด
อ่าลองฟังทัศนะ
ค้อนครับ
ตัดค้อน
พูดเป็นเล่นนะ
เพชฌฆาตห้ามออกค้อนนะครับ
ผมออกได้แค่กรรไกรกับกระดาษ
วัน ถูกต้อง
มีสิทธิ์แค่ เสมอกับแพ้
ฮะแต่มีเปอร์เซ็นต์ชนะประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ผมยอมแพ้ไปเลยดีกว่าอาจารย์เพราะว่าผมอยากจะให้อาจารย์ไปต่อครับ
วัน
อ่
ผม
อ๋อ คือตั้งใจว่าจะให้อยู่แล้ว
า
กรรไกรกับกระดาษ
อ่า
ผมขอออกอันเดิม
ครับผม
อ่า
อืมกันไกร
เพื่อที่
นี่แค่สอง choice นะอาจารย์นะแค่ผมผมเหลือแค่สอง
ครับ
choice ถ้าอาจารย์เสมออีก
อืม
เซ็งอาจารย์
โอ้โห
อืม
เอา
กันไกร
ได้ครับ
ล่ะ ไม่ทำลายพ่อพิมพ์ของชาติกตัญญูรู้คุณอาจารย์
ถูกต้อง
โอเค
ครับ
พร้อมนะครับ
ออกกันไกร
มามา
ครับผม
ครับ
ถ้าพร้อม เตรียม ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
เอาละครับยกที่แปดของอาจารย์หอที่แพ้ไม่ได้แล้วนะฮะมาดูกันซิว่าตัวช่วยที่อาจารย์หอใช้นี้จะสำแดงฤทธิ์หรือไม่
ไป
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวฟาวนะฟาวฮะฟาวฟาว
เดี๋ยว ค้อน
ฟาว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 
ผมตัดค้อน
คุณห้ามออกค้อนนะ
ผมตัดค้อนแล้ว
เออคุณห้ามออกค้อน
เขาตัดค้อนฮะ
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้มานะถือว่าฟาวนะ
เอา
กรรมการยังไงฮะกรรมการฮะ
ฟาวฮะ
ฟาวครับ
อ๋อ
นี่ผม อะไร
โอเค อย่างนี้ต้องทำการเป่าใหม่อีกครั้งนะฮะนี่ถือว่าฟาวนะฮะ
เพชรฆาตแจ็คนี่แกหลอกคนอื่นเพลินไปมั้งครับเลยหลอกตัวเองซะเลยเขาตัดอาวุธค้อนนะครับแกก็ยังจะออกค้อนซะอีกอาจารย์ฮอนี่ก็เหวอสิครับ
ห้ามออกค้อนนะครับ
ยินดีครับผม
เออห้ามออกค้อน
อันนี้
เดี๋ยวโดนใบเหลืองนะฮะ
ได้ครับ
อาจารย์เริ่มหน้าเป็นสักยาน
ครับ
เจตนาของคุณแจ็คอาจจะต้องการทำลายจังหวะ
ถูกต้อง
เอาละฮะ
ครับ
ย้ำชัดๆฮะ พี่แจ็คฮะย้ำให้อาจารย์ทราบอีกทีว่าจะออกอะไรฮะ
ได้ ออกอะไรครับออกอะไรครับท่าน
ขอเปลี่ยน
กระดาษเหรอครับได้เลยครับ
โอ้ยตายตายหมุนตายเลยจ้าเลย
ได้ครับผมเชื่อคนง่ายครับ
เลยครับอันนี้
อันนี้แหละครับอ่า
ความไม่มีอันนี้
อ่า
เอาอันนี้เลยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นสิทธิ์ในการตัดอาวุธยังคงอยู่นะครับ
ยังคงอยู่ครับ
เอาละฮะยืดเยื้อที่คันเงิน สองพัน บาท
ถ้าพร้อม เตรียม
มาตั้งต้นกันอีกครั้งครับสำหรับยกที่แปดในขั้นเงิน สองพัน บาทที่ไม่มีโอกาสแพ้อีกแล้ว
ออกค้อนไม่ได้นะฮะสำหรับคุณแจ็ค เชิญยิ้ม
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
ส่วนอาจารย์ แพ้ไม่ได้แล้วนะฮะ
ไป
โอ้โห กำไรแล้ว
อ่า
ขอบคุณครับ
โอ้นี่บูชาครูจริง
ขอบคุณมากครับ
บูชาครู
ๆบอกกระดาษออกกระดาษเลย
ครูนี้มีบุญคุณอัน
แม่แม่แม่ฮะนั่นแม่
แม่เหรอครับ
แปลงเพลงหน่อย
พระผม
อ๋อ
ยินดีอยากให้ครูไปครับผม
อ๋อ ครับขอบคุณ
อ๋อ
ยินดีครับ
มาก
ขอบคุณเพชร
ผมนะฮะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฆาตแจ็คเชิญยิ้ม
มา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 เราเราหรือแล้วเกินไปไปไป
ขอบคุณครับ
ดูจากท่าทางการดีใจของอาจารย์ฮอนี่แกคงจะสะใจนะครับที่ได้กำจัดเพชรฆาตแจ็คให้พ้นทานสักทีหลังจากโดนสับขาหลอกจนสมาธิแตกกระจายก็ถือว่าเก่งไม่เบานะครับที่ผ่านเพชรฆาตฉายาเด็กเลี้ยงแกะมาได้นับถือนับถือ
ตอนนี้นะฮะ
ครับ
ตัวช่วยของคุณหมดสิ้นแล้วแต่คุณยังได้ไปต่อฮะและเงินรางวัลสะสมตอนนี้
ครับผม ครับ
สองพันบาท
ขอบคุณครับ
ผ่านคุณแจ็คไปเมื่อสักครู่เนี่ยรู้สึกยังไงฮะ
ก็ยังเฉยๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้กำไรแล้วฮะตอนนี้จากนี้ไปผมจะรับกำไรไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้
อ่า
อ๋อเก็บเกี่ยวแล้วนะ
ครับ
อย่างน้อยๆนะฮะคุณยังมีโอกาสกอบโกยให้สุดหลักพันนะ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าจบเกมตอนไหนคุณได้เท่านั้น
ได้ครับ ครับผม
ไปให้ได้ไกลที่สุดนะฮะ
ได้เลยครับ
คันเงิน สามพัน บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ
เอาจัดมา จัดมา
ฟลาย
จัดมา ใครครับ
อาจารย์ฮอนี่จะกลัวเพชรฆาตมิงของเราไหมล่ะเนี่ยฝีมือเธออาจจะพัฒนาขึ้นนะครับแต่หน้าตาและรอยยิ้มที่แสนหวานของเธอนี่สิดูยังไงก็ไม่น่ากลัวเสียเลยหรือจะเป็นดอกกุหลาบที่มีหนามแหลมคมละเนี่ย
เพชรฆาตดิ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะเห็นแค่นี้ผมก็แพ้แล้วเนี่ย
เอาละ โอ้โห
ผมแพ้อะไรไหมครับแพ้ใจครับ
แพ้อะไรฮะ
โอ้โห
แค่นี้ก็แพ้แล้ว
เวลาเจอเพชฌฆาตที่เป็นผู้หญิงนี่แกก็ปากหวานนะครับใส่แบบไม่บรรยะบรรยังเลยแล้วมาออกอาการแพ้ใจแบบนี้เนี่ยจะถูกเพชฌฆาตของเราหักอกกลับบ้านหรือเปล่าติดตามชมกันต่อในช่วงหน้าได้ครับห้ามพลาด
เดี๋ยวนะ อาจารย์ไม่น่าออกทรงเจ้าชู้นะ ทรงนี่ปลาดุกชนเขื่อนเลยนะไม่น่าออกไม่น่าออกทรงเจ้าชู้นะ
ค่ะ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยขนาดนี้ทำไมไม่
มิงนะ
ผมคือ
แต่งงานอยู่กินกันเลยล่ะ
คงไม่ได้หมายความว่าจะต้องลงเอยกัน
คือตอนนี้แล้วแต่ดวงแล้วครับ
แล้วแต่ดวงเลยนะ
ดวงพาไปนะครับ
อ๋อตอนนี้
ผู้เข้าแข่งขันไม่มีตัวช่วยนะครับ
ครับผม
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
มีก็อยากจะให้คนทางบ้านสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์นรกด้วย ก็อยากจะให้เตรียมตัวกันมาให้ดีๆ สัปดาห์นรกคือสัปดาห์ที่ไม่ธรรมดา เพราะว่ามีเพชฌฆาตที่แบบชนะมาหลายศพแล้วมารวมตัวกันเก้าคนอ่าเจอกันแน่ค่ะวันนี้
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ กำไรแล้ว
กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบเงินล้านกันต่อครับช่วงที่แล้วอาจารย์ฮอนี่หมดพลังไปเยอะฮะกว่าจะผ่านเพชฌฆาตแจ็คมาได้จากนี้นี่ต้องมารับมือกับเพชฌฆาตมิงยูมิโกะมาดูว่าอาจารย์ฮอที่หมดตัวช่วยแล้วจะไปได้ไกลแค่ไหน
เพชรฆาตวิ่ง
สวัสดีครับ
ครับ
เอ๊ะเห็นแค่นี้ผมก็แพ้แล้วเนี่ย
เอาละ โอ้โห
ผมแพ้อะไรไหมครับแพ้ใจครับ
แพ้อะไรฮะ
โอ้โห
แค่นี้ก็แพ้แล้ว
นั่นไงครับเพชฌฆาตมิงนี่เธอมีหน้าตาเป็นอาวุธของจริงอาจารย์ฮอถึงกับแพ้ใจจะโยนผ้าซะนี่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับอาจารย์แหม
เดี๋ยวนะ อาจารย์ไม่น่าออกทรงเจ้าชู้นะ ทรงนี่ปลาดุกชนเขื่อนเลยนะไม่น่าออกไม่น่าออกทรงเจ้าชู้นะ
ค่ะ
อาจารย์คุณต้องมารับมือกับเพชฌฆาตสองศพ
อืม
ครับ
สวยน่ารักจนกระทั่งแพ้ใจขนาดนี้
ครับผม
โอ้โห และไอ้เป้ามา
จริงหนูก็ไม่อยากไม่อยากทำร้ายอาจารย์ค่ะ เพราะว่าตัวช่วยก็หมดแล้วอะ
อ๋
อื
อ๋อ
อสงสารนะคุณ
มครับ และ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยขนาดนี้ทำไมไม่
มิ้งนะ
ผมคือ
แต่งงานอยู่กินกันเลยล่ะ
คงไม่ได้หมายความว่าจะต้องลงเอยกัน
คือตอนนี้แล้วแต่ดวงแล้วครับ
แล้วแต่ดวงเลยนะ
ดวงพาไปนะครับ
เอาละ
ดวงพาไป
เรากำลังอยู่ที่ขั้นเงิน สามพัน บาทกรรมการ
ประจำที่ครับ
ครับ
เอาฮะตอนนี้
ผู้เข้าแข่งขันไม่มีตัวช่วยนะครับ
ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเตรียม
นี่จะเป็นศพที่สามของมิ้งหรือเปล่า
ยกที่เก้าของอาจารย์ฮอเจ้าคารมกับเพชฌฆาตมิงผู้อารีแต่อย่าไว้ใจเธอนะจ๊ะขอบอก
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
อ่า เดี๋ยวอาจารย์จะได้ไปต่อ โอ้โหเออซ้ายกับซ้ายนะฮะ
สิงห์อีสาน
ครั้งแรกครั้งแรกของป่ายิงฉุบเงินล้านนะฮะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ชนะครับ
โอ้ยเหนื่อยง่ายขนาดนี้ โอ
อ๋อนี่บูชาครูเหมือนกันนะ
้ อ๋อคุณ
มิงฮะแต่เป็นที่น่าสังเกตสถิติหลังๆคุณเริ่มกลับไปลงอีกแล้วนะฮะ
คุณเป็นเพชฌฆาตที่มีสถิติแพ้มากกว่าชนะอีกนะ
ฮะ
ตอนนี้ชนะกับเสมอรวมกันยังไม่เท่าสถิติแพ้เลย
ครับผม
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเป็นฝ่ายธรรมะ
ไปทำไม
เป็นตัวแจกแต้มนะ
โอเคขอบคุณมิ้ง
เออ
อาจารย์ฮอนี่ถ้าจะติดนิสัยเพชฌฆาตแจ็คจอมลวงโลกมาซะแล้วฮะปากบอกว่าแพ้ใจนะครับแต่มือนี่ไม่แพ้อย่างที่พูดไว้ปากอย่างมืออย่างนะจ๊ะอาจารย์
เธอสวยและจิตใจดีนะ
ครับผม
เธอมาเพื่อมอบโอกาสให้กับผู้แข่งขันนะเงินรางวัล
ครับ
ครับ
สะสมมาละ สามพัน
สามพันบ
ขอบคุณคร
บาท
าท
ับ
อาจารย์ตอนนี้เรากำลังไปสู่หลัก สี่พัน
อืม
เราลองคาดการณ์ดูถ้าอาจารย์พิชิตหลักพันสุดที่ ห้าพัน เนี่ยอาจารย์จะไปต่อไหม
ต้องดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับดูแบบเป็นระยะระยะเลยครับเป็นขั้นๆครับ
อ่า โอเคถ้าอยากเห็นเงินล้านใจต้องกล้านะอาจารย์ผมบอกไว้แค่นี้เลยแต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้น
ครับผม ครับ ครับผม
ผ่านหลัก สี่พัน นั้นได้ก่อนขั้นเงิน
ครับ
สี่พัน บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ
จัดไป จัดไป
เอาแล้ว
ไล่ ไล่
โอ้ ผมผมไปดีกว่า
เดี๋ยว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 
ผมไป
ดูสีหน้าอาจารย์ฮอแล้วครับเหมือนจะถอดใจนะฮะเอ้าจะกลัวอะไรกันล่ะครับอาจารย์ก็คนเหมือนกันแล้วนะ
สุดยอดเพชรฆาตเอวิทิแลนด์
สวัสดีครับ
ครับโอ้โห ผมภาวนาอยากจะเห็นคนพิชิตหลักพันและข้ามหลักหมื่นซะหน่อยหรือเรื่องนี้จะจบตรงหัวหน้าเพชฌฆาตของเรา
ครับ อือหือ
พี่เอฮะมองเหตุการณ์จากเบื้องบนเป็นไงลีลาของอาจารย์คนนี้
เอ่อโอเคนะด้วยความเป็นอาจารย์มั้ง
ครับผม
ฮะ
อาจจะล้นล้นไปนิดนึง
ไม่ไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ฮะ
นั่นแหละเมื่อกี้ผมบอกว่าล้นล้นไปนิดนึง
อ่า
อ๋อ
ก็เลยจะเดาทางค่อนข้างยากนิดนึง
ครับผม
โอเค
เอ๊ะนี่เหมือนว่าก็เลยเนาะ
เออ
<laughs> แต่ประมาณการ
แล้วความ
เออประมาณ
ครับ
มั่นใจของพี่เอฮะ
การครับครับ
อาจารย์เกมคือเกม
สิบศพสถิติสิบศพ
จับทางค่อนข้างยาก
สิบศพละ
สิบศพขอเป็นสิบเอ็ดแล้วกันนะ
อืมครับ
โอ้
เอาโห
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ดวงนะฮะ
ย โอเค
ขึ้นกับดวงนะครับ
จะยิ่งใหญ่ต้องข้ามศพใครบางคนไป
แน่นอน
ครับ
หรือ
ครับ
ผม
นี่อาจจะเป็นศพที่สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสอง
เอาละฮะขั้นเงินสี่พัน
โอเค
บาทกรรมการ
ประจำที่ครับ
เอาแล้ว
ผู้แข่งขันไม่มีตัวช่วยนะครับ
ครับผม
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมเตรียม
เอาละจะผ่านไปได้หรือไม่
ยกที่สิบของอาจารย์ฮอกับเอวิทิตและเพชรฆาตรุ่นพี่นะครับโอ้โหน่ากลัวจริงๆขอให้อาจารย์โชคดีแล้วกัน
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ ไป
เฮ้ย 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 โอ้โห
แพ้ครับ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นการยืนยันฮะว่าเป่ายิงฉุบเนี่ยมันไม่ได้ใช้ดวง
ครับผมผมว่านะฮะมาถึงตอนนี้บุคคลคนนี้กลายเป็นตำนานในการเป่ายิงฉุบแล้วและเขาคือเพชรฆาตเอวิทิตแล้ว
โอ้โห
อุตส่าห์อวยพรให้โชคดีแล้วนะครับอาจารย์แหมแต่สำหรับเพชฌฆาตระดับมัจจุราชอย่างเอวิทิตเนี่ยอาจารย์โชคร้ายตั้งแต่เขาเดินลงมาแล้วแหละ
โหดจริงคนนี้
โอ้โหอาจารย์
โอ้
ทีนี้อาจารย์คงจะเชื่อแล้วว่าเป่ายิงฉุบเนี่ยมันไม่ใช่ดวงมันมีฝีมือมันมีความสามารถบางอย่าง
ครับผม
ถูกต้อง
จริงๆผมผมลืมอีกนิดนึงว่าดวงแฝงทฤษฎีครับ
ฮะ อ่า
ครับผมมาถึงตอนนี้อาจารย์ได้อะไรจากการเป่ายิงฉุบฮะ
ก็ได้ความสนุกได้การลุ้นได้การเสียวครับ
โอเคนอกจากความสนุกความลุ้นความเสียว
อืม
ครับ
อาจารย์จะได้เงินกลับบ้าน สามพันบ
สามพัน
ขอบคุณค
า
บาท
ร
ทขอบคุณนะคัรับ
บ
ขอบคุณครับอาจารย์ฮะ
ครับ ครับครับ
โอ้โห
ไม่ใช่แค่ดวงกับทฤษฎีนะครับแต่ต้องใจสู้ด้วยนะฮะเพราะอาจารย์ฮอนี่ถึงกับเข่าอ่อนเมื่อต้องเจอกับเพชฌฆาตเอแถมสีหน้านี่บ่งบอกถึงอาการท้อใจอย่างเห็นได้ชัดครับใจไม่สู้แบบนี้แล้วมันจะไปเหลืออะไรล่ะครับอาจารย์ฮอ
ผมว่านะถ้าไต่ไปจนถึงยี่สิบศพเราต้องมีการทำอนุสาวรีย์ให้กับพี่เออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่ตายฮะเขามีชีวิตดีอยู่
ครับผม
แต่คุณผู้ชมอย่าสนใจฮะเขาจะสิบจะร้อยศพก็ไม่รู้
อืม ครับผม
นี่เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมจะต้องเข้ามาจัดการ
บอกได้ บอกได้คำเดียวว่าในการเป่ายิงฉุบไม่มีแต้มต่อนะไม่แน่อาจจะเป็นเด็กสามขวบที่ชนะผู้ชายคนนี้ก็ได้
อ่าใช่เลยจะเป็นป้าอายุสักเจ็ดแปดสิบก็ไม่แน่
ถูกต้อง
เขาจะทำสถิติมากขนาดไหนยิ่งคุณผู้ชมเข้ามาล้มเขาจะยิ่งเท่
ครับผม
แล้วถ้าทำอย่างนี้ได้ครบทุกคนแล้วก็หนึ่งล้านบาทรอมอบทุกวันครับจากธนาคาร
กรุงเทพสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะฮะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ
มาแล้ว
นั่นแหละครับสมัครกันเข้ามาเลยครับส่วนผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจะเป็นใครยังไม่ต้องรีบนะครับให้เวลาเขาทำใจนิดนึงเดี๋ยวเจอกัน
เอาละฮะรับรางวัลเงินสดหนึ่งล้านบาท
ไม่แจกกันตอนไหนไม่ได้ต้องเป่าก่อน
ให้ไปเลยโอเค
ทำในสิ่งที่ชอบว่างั้น
แต่ถ้าได้สักสองสามพันก็ฉีกทุเรียนเล่นไปก่อน
ก็ได้
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ยิ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์นรกแบบนี้
ครับผม
บอกได้เลยว่าตัวใหญ่ก็ล้มดัง
อืม
แล้วหวังว่าคนต่อไปคือคนคว้าเงินล้านมาเลย
เชิญ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
เอาตรงนี้
เอาละฮะรับรางวัลเงินสดหนึ่งล้านบา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท
ไปแจกกันตอนไหนไม่ได้ต้องเป่าก่อน
ให้ไปเลยสปอยหญิงให้ไปเลย
ขอบคุณค่ะ
อืม
มาเลยฮะแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะมานิตาชอบชื่นออมค่ะ
ออมนะฮะปัจจุบันออมทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ออมเป็นฟรีแลนซ์ทำ casting แล้วก็ทำผู้ช่วยค่ะแล้วก็มีงานแสดงแล้วก็เขียนบทนิดหน่อย
อ๋อทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยทีเดียว
เอาทุกเบื้อง
ครับผม
ทุกเบื้องเลย
ค่ะ
เหตุผลที่ออมตัดสินใจมาร่วมสนุกกับเราครับ
ก็ดูเป็นการเป่ายิงฉุบที่แบบอลังการดีเพราะปกติเราจะเป่ายิงฉุบแบบในค่ายในกอง
อืม
อ่า
สันทนาการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ดูแบบอลังการเผื่อได้ตังค์ก็เลยมาลองเล่นด
อ๋อ แล้วแล้วคุณมีการเตรียมตัวในการมารับมือกับเหล่าเพชฌฆาตของเรายังไงบ้างฮะ
ู ก็ก็มาเป่าเลยค่ะไม่ได้คิดอะไรเยอะเพราะว่าถ้าถ้ารู้สึกว่าถ้ามโนเยอะมันจะเครียดแล้วก็สุดท้ายก็อาจจะแพ้หรือชนะก็
อืม อ๋อ
มันไม่คุ้มค่ามโน
อ่า
ครับผม
วันนี้มาได้ถูกจังหวะมากวันนี้มาสัปดาห์นรกแต่ละคนนี่ไม่ใช่ผู้พิทักษ์นี่ระดับเพชฌฆาตทั้งนั้น
นรกมาก
ถูกต้อง
หวั่นใจไหมฮะ
ค่ะ ค่ะตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะฮะเพราะนั้นทราบสิทธิ์ของคุณก่อนเลยแล้วกัน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สิ่งที่คุณจะได้รับในการแข่งขันนะฮะคุณมีตัวช่วยสามตัวช่วยนะครับตัวช่วยแรกก็คือคุณแพ้ได้หนึ่งครั้งทันทีที่คุณแพ้ตัวช่วยนี้จะทำงานอัตโนมัติครับตัวช่วยที่สองนะฮะเสมอถือว่าชนะถ้าผลออกเสมอจะถือว่าคุณชนะถ้าต้องการใช้ตัวช่วยนี้ต้องแจ้งกรรมการก่อนครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
และตัวช่วยสุดท้ายตัดอาวุธดาราได้หนึ่งอย่างนะฮะคุณสามารถสั่งตัดอาวุธดาราได้หนึ่งอย่าง
ค่ะ
ดาราจะออกได้เพียงแค่สองอย่างเท่านั้นถ้าคุณจะใช้ตัวช่วยนี้ต้องแจ้งกรรมการก่อนครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
บอกเราสิครับว่าความรู้สึกตอนนี้คือเป็นยังไง
ตื่นเต้นอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ
นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่พาไปสู่หนึ่งล้านบาทก็ได้ถ้าได้หนึ่งล้านบาทจริงๆออมอยากทำอะไรครับ
ค่ะ <laughs> ก็ดี คือที่ที่มโนไว้ตอนแรกคืออยากแบบมีสวนทุเรียน
สวนทุเรียน
อืมอยากมีสวนทุเรียนคือปกติแล้วถ้าเรามีเงินอยู่หรือเราหาเงินได้เองเราคงไม่เอาไปทำคือเป็นคนชอบกินทุเรียนแล้วคือแบบคือมโนไว้เออถ้ารวยจะแบบทำสวนทุเรียนเล่น
อ๋อ
อ๋อก็
โอเค
ทำในสิ่งที่ชอบว่างั้น
ๆใช
แต่ถ้าได้สักสองสามพันก็ฉีกทุเรียนเล่นไปก่อน
่ ก็ได้
มาเลยฮะเริ่มต้นที่ขั้นเงิน หนึ่งพัน บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ ใกล้ ใกล้
มีการกรี๊ดลั่นสั่นสะเทือนโลกซะด้วยครับแหมเหมือนเพชรฆาตอ้วนรีเธอนี่แกจะเป็นฝ่ายเก็บกวาดผู้เข้าแข่งขันหญิงครับกรี๊ดกราดชอบใจกันใหญ่กรี๊ดมากๆนี่ระวังลูกกระเดือกหลุดกระเด็นออกนะจ๊ะเจ๊
ชาติยั่วสวัสดิ์อ้วนรีเทิร์น โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฮะ
ทีมงานเช็คเวทีแป๊บหนึ่งสิฮะเหมือนตะปูหลุดน็อตถอนเลยทีเดียว
ไงทีมงานช่วยเคลียร์คังคกเมื่อกี้ออกด้วยนะฮะ
ไม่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 ป้าเพชรฆาตของเรา
มุดแล้วหอมหอมค่ะ
มั่นใจเหรอว่าเธอสวย
อ่ายังไงฮะคุณแม่ฮะ
นั่นไงล่ะ
ดูความสวยฮะ
ยังไงคะคุณแม่
สวยๆอย่างเงี้ยนะแพ้กระเทยทุกตัว
เออ
โอ้โห
ดีจิกสู้ฮะคุณแม่จิกสู้
สวยๆอย่างเงี้ย แกกับฉันมาไหมว่าใครจะหล่อกว่ากัน
อ่า
เดี๋ยวลักษณะเหมือนโคโยตี้ทะเลาะกับมาม่าซังอยู่นะ เออ
แย่งผู้ชาย
บ้าคุณแม่น่ารัก
สถิติคนนี้ครับเพชรฆาตโอ้โหดูนะเพชรฆาตหกศพ
อุ้ย
อื
คุณแม่ฮะปกติเนี่ยคุณแม่จะต้องเจอแบบว่าผู้แข่งขันที่เป็นผู้ชายแล้วฉายาเราคือยั่วสวัสดเจอแบบนี้เราจะจะยั่วสวัสดได้เหรอฮะคุณแม่
ม
กูเวียนหัวอยู่เนี่ย
อืม
อยู่ข้างบนเห็นมันก็เวียนหัวแล้วเนี่ย
อ๋อ
มั่นใจแล้วนะเป็นไงเจอคนแรกคนนี้
เออก็
เอา
ก็ต้องลองดูอ่ะ
เออเป่ายิงฉุบเงินล้านนะครับคุณอ้วนไม่ใช่งานประกวดปลากัดนะครับหน้านี่แทบจะชนกันอยู่แล้วนะเนี่ยดูสิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง นะแป๊บนึงนะโอเคนะ
กูจะอ้วกเอา
เดี๋ยวขอตัวช่วยเป็นศาสตร์น้ำกรดผู้แข่งขันเลยแล้วกัน
น่าถามหนูก็
ไม่มีนะมันทะเลาะกัน
พร้อมเลยนะเราจะมากันที่ขั้นเงิน
พร้อมนะฮะ
หนึ่งพัน บาทกรรมการ
ประจำที่ครับ นี่ นี่
ผู้เข้าแข่งขันฟังกติกาจากผมก่อนนะครับ
ฟังแบบ
อ่าโทษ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 ยังไงให้เกียรติกรรมการด้วยฮะแต่ทางทางสมาพันธ์ทำหนังสือมาฮะ
ครับผม เดี๋ยวโดนใบเหลืองนะฮะเดี๋ยวโดนใบเหลือง
พอดาวโอเกะลงมามันอมยิ้มพอฉันลงมานะมันหน้างอ
เออ
โอ้ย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 
คุณแม่ฮะ เช็คขี้มูก
เห็นผู้หญิงไม่ได้
โอ้ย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 
คุณแม่
ป้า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 
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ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  โอ้โห ใจเย็นนะอย่าอย่าถูกเนื้อต้องตัวกรรมการฮะเออ
ครับผม วันนี้คุณแม่เช็คขี้มูกหรือยังฮะ
ไม่มี กรรมการขี้มูกมา
เที่ยวที่แล้วที่ฉันมาเนี่ยฉันแพ้เพราะเห็นขี้มูกกรรมการ
อ๋อ
อ้ามาพร้อมเลยฮะฟังกรรมการฮะ
โอเคค่ะ
เที่ยวนี้ไม่มี
ฟังกติกาจากผมก่อนนะครับเมื่อผมสั่งว่าเตรียมให้นำมือข้างที่จะออกอาวุธแนบตัวไว้แบบนี้นะครับ เมื่อผมให้สัญญาณว่าไปให้ออกอาวุธพร้อมกันสามจังหวะแบบนี้นะครับหนึ่งสองออกอาวุธ ดูอีกทีนะครับ หนึ่งสองออกอาวุธ
หนึ่งสองออกอาวุธถูกต้อง
แม่ทำไงคะแม่
หนึ่งสองออกอาวุธ
อ๋อ
เดี๋ยวนะฮะอันนี้ไม่ออกอาวุธนะฮะอันนี้ออกนะฮะ ระวังนิดนึงนะฮะ
ระวังด้วยฮะ
ขอหน่อย
อ่า
เออ
ในกรณีที่ออกอาวุธไม่พร้อมกันผมจะสั่งยุติการแข่งขันและแข่งใหม่เข้าใจนะครับ
เข้าใจค่ะ
นี่
เข้าใจค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังค่ะ
ยัง
ยังนะครับ
เอาละ
ให้เกียรติคุณแม่ก่อน
นี่โอ้โห
นะ
โชว์งูสวัสด์แล้วฮะ
ไม่ใช่ฮะเขาแบบว่าพร้อมมุ่งมั่นฮะ
ถ้าพร้อม เตรียม
ยกที่หนึ่งของคุณออมกับเพชรฆาตหกศพโอ้ยอ้วนรีเทิร์นที่เน้นฆ่าผู้หญิงโดยเฉพาะมาก
เด็กมันท้าทายอำนาจมืดครับคุณแม่
อ่า
ได้
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
มือหน้าตัวฮะ
อ๋อ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
แพ้ครับ
ยเอาแล้ว
โดนแม่รังแกอ่ะ
ฮะ ช่วยดูด้วยฮะช่วยดูคนนี้ด้วยฮะอยู่เพราะฝีมือฮะ
ฮะ โอ้โห
เห็นหรือยัง
ดีฮะ
เห็นละเห็นละ
ว่ากี่ศพ
อ่ะเป่าเลยเป่าเลยมา
โอ้โห อ่าเดี๋ยวนะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ฮะ ออมฮะสถานการณ์คุณไม่ดีแล้วฮะตัวช่วยแพ้หนึ่งครั้งทำงานอัตโนมัติแต่คุณยังเหลืออีกสองตัวช่วย
อืม
แล้วคุณผ่านไปได้ผมเชื่อแบบนั้นตั้งใจให้ดีนะฮะ
ค่ะ
ยังอยู่ที่ขั้นเงิน หนึ่งพัน บาทนะฮะคุณยังไม่มีอะไรในมือเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
กรรมการ
ประจำที่ครับ
เอาปะล่ะเอาปะล่ะมั่นใจปะล่ะ
ยังไงฮะ
มั่นใจก็ลงมามั่นใจก็ลงมา อ่าอ่า อ่ามามามา มามามาโอ้โห
ฮะกองเชียร์ฮะ
เอาละครับรังนกกระจอกด้านบนนี่แตกกันอีกแล้วฮะเหล่าเพชฌฆาตนี่มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันซะแล้วแต่ว่าใครจะเชียร์ใครแล้วบทลงโทษจะเป็นอะไรผลออกมาจะทำให้ใครต้องจ่อยอุ้ยต้องรอชมกันในตอนหน้าครับสวัสดีจ้า
โอ้คุณแม่ประกาศก้าวไปแล้ว ครับผม โอ้ เดี๋ยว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 
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือมือเดี๋ยวก่อน
ทำไมครับ ครับนี่ไงมืออยู่นี่
ไม่ใช่มือนี้ฮะเออ
เดาทางค่อนข้างยากเพราะว่าส่วนมากผู้หญิงที่มาเขาก็จะแบบไม่มั่นใจขนาดนี้
อ่า